สวัสดีครับ วันนี้จะมาเสนอเทคนิค PowerPoint ครับเรื่องของการเจาะตัวอักษรนะครับ ให้ทะลุลงไปนะครับ เหมือนอย่างตัวอย่างตรงนี้นะครับ หรือจะเป็นแบบนี้นะครับ หรือจะเป็นแบบนี้นะครับ เรามาดูวิธีทำกันครับผม สามารถทำได้ 2 วิธีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูใน 2 วิธีนะครับ วิธีที่ 1 ก็คือสมมติผมใส่รูปภาพเข้าไปที่ ด้านหลังก่อนนะครับ อันนี้เราถ้าเกิดเราลองหานะครับรูปภาพของ กรุงเทพนะครับ สมมติเอารูปนี้นะครับ แล้วก็แทรกเข้ามานะครับ ในรูปภาพกรุงเทพเป็น background แล้วนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ วิธีที่ 1 ก็คือการที่เราใช้รูปร่างนะครับ โดยการที่มาที่เครื่องมือนะครับ insert นะฮะ แทรกแล้วก็เลือก shape นะครับ insert shape insert shape นะครับ สมมติเราเลือกอันนี้นะครับ ปึ๊บ นะฮะ เมื่อให้มาอยู่อย่างนี้นะครับ วิธีที่ 1 ก็คือใช้ได้กับทุกเวอร์ชันของ PowerPoint เลยนะครับ ก็คืออันนี้คือเป็นรูปร่างของ shape นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกสีก่อนเลยนะฮะว่าต้องการสีแบบไหนนะครับ สีเข้มสีอ่อนยังไงก็ได้นะครับ ถ้าเราชอบนะครับ อันนี้เป็นแบบที่1นะฮะสมมติผมเลือกเป็นออกสีโทน อันเขียวๆนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องมีเส้นขอบนะฮะ เสร็จแล้วเราก็แทรกนะครับในส่วนของกล่องข้อความนะครับกล่องข้อความ สมมติเราพิมพ์ว่า Bangkok นะฮะ หรือกรุงเทพนะครับผม อันนี้เนื่องจากมันเป็นสีดำก็เลยมองไม่เห็นนะฮะ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับเราก็ ทำตัวฟอนต์ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ปึ๊บนะฮะอันนี้ก็มาลองวางดูนะครับ หรือจะเลือกให้ฟอนต์เป็นฟอนต์หนานิดนึงก็ได้นะครับ แล้วก็ปรับให้ขนาดที่เราชอบนะฮะ วิธีที่1ก็คือเรื่องของการที่เราเลือกนะครับ ในส่วนของกล่องข้อความและก็รูปร่างที่เราเลือกมานะฮะที่ปรับสีแล้วนะครับ เราก็คลิกขวานะครับ Copy นะครับ คลิกขวาแล้วเราวางเป็นรูปภาพครับผม อันนี้มีให้เลือก2อย่างที่วางเป็น ในส่วนของเชฟเหมือนเดิมกับวางเป็นรูปภาพ อันนี้ให้วางเป็นรูปภาพนะครับ ในส่วนของวิธีที่1นะครับ ทางหลังนี้คือเป็นรูปร่างอยู่เราก็สามารถที่จะ เอาออกไปหรือลบทิ้งไปก่อนก็ได้นะฮะตอนนี้ผมได้เป็นรูปภาพมาแล้วนะครับ วิธีนี้คือเราคลิกที่รูปภาพนะครับแล้วก็ไปที่แถบเครื่องมือนะครับ Format Picture นะฮะ จะเห็นคำว่า Color อยู่ตรงนี้นะครับ วิธีนี้เราจะใช้เรื่องของ กำหนดสีโปร่งใสนะครับหรือว่า Set Transparent Color นั่นเองนะครับ ผมก็จะมาเลือก Color นะฮะกำหนดสีโปร่งใส แล้วเราก็ไปคลิกนะครับที่ตรงตัวหนังสือนะครับที่เป็นว่ากรุงเทพหรือ Bangkok นี่นะฮะคลิกปุ๊บ เห็นไหมครับ คำว่า Bangkok หรือว่าในส่วนของกรุงเทพมหานครก็จะ มีการเจาะรูให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือวิธีที่ 1 ก็คือเป็นเรื่องของการใช้ เชฟนะฮะแล้วก็กล่องข้อความ แล้วก็ Copy มาเป็นรูปภาพก่อนนะครับแล้วก็ ใช้การกำหนดสีโปร่งใสนะครับในการทำงานนะครับ วิธีที่2ครับผมนะครับวิธีที่2ผมลองขึ้นหน้าใหม่ดูนะครับ วิธี2นี้ใช้ได้กับในเวอร์ชัน2013 และ 2016 นะครับ ผมจะลองแทรกรูปภาพอีกทีหนึ่งนะครับ สมมุติเป็นรูปภาพของทะเลไทยนะฮะ อันนี้เสร็จแล้วนะครับผมก็จะ ทำการแทรกนะครับรูปร่างนะครับวิธีเดียวกันกับเมื่อกี้นี้ฮะคล้ายๆกันนะครับ ผมก็มาวางไว้ฮะจัดมุมเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใช้ในส่วนของ การเทสีนะฮะต้องการสีแบบไหนนะครับไม่ต้องมีเส้นขอบนะฮะ เสร็จแล้วผมก็แทรกนะครับผมในส่วนของกล่องข้อความเหมือนกันนะครับ เอากล่องข้อความมานะครับ ผมมา Welcome to Thailand นะครับ หรือว่า สวัสดีนะครับประเทศไทยนะฮะ ผมก็ขยายนะครับให้ตัวใหญ่ขึ้นนะครับทำตัวหนา อันนี้อาจจะใหญ่เกินไปผมก็ลดขนาดลงนิดนึงนะครับ ปรับให้ชิดขวาก็ได้นะครับเพราะว่าเราเอียงมาทางขวาอย่างนี้นะฮะ เราละนะครับตอนนี้ก็ได้ละถ้าเกิดสมมติจะเปลี่ยนฟอนต์เป็นสีขาวก็ได้นะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้วิธีที่2นะครับผมก็คือใช้ได้กับเวอร์ชัน2013 และ 16 ก็คือคลิกที่ กล่องข้อความนะครับ กด Ctrl ค้างไว้คลิกที่ตัวรูปร่างนะฮะที่ผมรูปร่างวงกลมนะครับ เราไปที่แท็บเครื่องมือ Format นะครับ ของ 2013 และ 16 จะมีเครื่องมือพิเศษขึ้นมาชื่อว่า merge shape นะครับ ซึ่งอันนี้ เวอร์ชันที่เก่าๆยังไม่มีนะฮะ อันนี้คือมาใหม่เลยนะครับผม เราก็มาใช้การ merge shape นะครับ พอเราคลิก 2 อันแล้วนะครับ ผมลอง merge shape แบบ นะฮะ นี่นะครับผม combine นะฮะ ก็คือการเจาะ ช่องเรียบร้อยนะครับ สีพื้นหลังของวงกลมเป็นสีขาวไม่ต้องตกใจฮะ เรามา fill เป็นสีอะไรก็ได้นะครับ ตอนนี้เห็นไหมฮะ อันนี้คือข้อดีของเครื่องมือ merge shape ในที่นี้นะฮะ คือนี้เราถูกรวมกันเป็นรูปร่างเดียวกันไปแล้วนะครับ ในส่วนของ Welcome to Thailand กับ วงกลมที่เราได้ขึ้นมา เห็นไหมฮะ นั้นวิธีที่ 2 ก็จะสะดวกขึ้นในมุมของเรื่องของการมาเปลี่ยนสี ทีหลังได้นะครับ แต่ถ้าเกิดในส่วนของวิธีแรกนะครับ ที่เราทำกันไปก็คือเป็นการใช้การ Copy วางเป็นรูปภาพแล้วก็ใช้กำหนดสีโปร่งใสเนี่ยนะครับ เราไม่สามารถเปลี่ยนสีพื้นหลังได้ละนะครับ แต่เราสามารถที่จะมาปรับในส่วนของโทน color แทนอย่างนี้นะครับผมนะฮะก็คือต้องใช้การประยุกต์นะครับ ในส่วนของการใช้งานนะครับ ของเวอร์ชั่นที่ 2010 ลงไปนะครับ ก็ต้องเป็นรูปแบบอย่างนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็น 2013 2016 เราสามารถใช้เครื่องมือ merge shape อย่างนี้ได้ครับผม